สวัสดีครับ พบกับดุ๊กอีกแล้วนะครับ กับช่อง No Name นะฮะ วันนี้ มากับตาถั่ว รถยอดฮิตอันดับหนึ่งเลยนะครับ ของ Channel เรานะครับ คันนี้เนี่ย ดีเซลด้วยนะ สภาพสวยๆนะครับ ก็ สำหรับเจ้านี่โค้ด W203 นะครับ C220 cdi เป็นรถปี 2005 นะ ไมล์ 96,000 แท้ๆ สภาพสวยมากๆ ซึ่งโดยปกติเนี่ยนะครับ เจ้า C-Class ตาถั่วเนาะขออนุญาตเรียกแบบนี้แล้วกัน ถ้าเป็นเครื่องดีเซลเราจะเจอแต่ไมล์แบบมหาศาลน่ะ200,000 กว่ามั่งแสนปลายบ้าง เจ้านี่ 96,000 ไมล์แท้ ยางใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยครับผม ครับผมเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ กับ C220 cdi ปี 05 คันนี้เนาะ คันนี้ก็เครื่องดีเซล 2002 นะครับ หลายๆคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วให้แรงม้าประมาณ 150 นะครับ เกียร์ออโต้ 5 สปีดเนาะดูความเนี้ยบ ไฟหน้าก็ใหม่ๆอยู่ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ สภาพสียังสวยนะฮะ แล้วคันนี้ก็ ไมล์น้อยมากๆอ่ะ 96,000 นี่เจ้าของจอดอย่างเดียวไม่ค่อยได้วิ่ง นะครับ ใช้งานและดูทนุถนอมยางได้เป็นยางใหม่นะครับ ไซส์ 205 55 ขอบ 16 นะ ล้อเป็นล้อเดิมโรงงานนะครับ ยางปี 19 นี่รุ่นนี้เป็นรุ่น Elegance ก็จะมีแบชมาให้นะครับ ไฟเลี้ยวก็ อยู่ข้างบนกระจก นะครับ มือจับทั้ง 4 บานเป็นโครเมียมนะครับ สวยหรูตามสไตล์เบนซ์นะฮะให้ดู นะครับ นี่ เจ้าเนี่ยตำหนิที่ดุกเห็นนะ แบบชัดๆเลยก็จะมีนี่แหละขอบโครเมียมตรงเนี้ย ที่มันอ้าออกมานิดนึงนะครับนะ แล้วก็ C220 cdi ดู ฝาท้ายกันนะครับ นะครับ ก็ทุกอย่างสภาพสมบูรณ์นะครับยางอะไหล่อุปกรณ์ครบ book service ก็มีนะฮะ เพิ่งเปลี่ยนยางแท่นเครื่องมาด้วย อันนี้เราจัดการไปให้ คันนี้มีเซ็นเซอร์หลังนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในรถกัน ให้ดูแผงประตูกันก่อนนะครับ ก็เป็นลายไม้สีน้ำตาลนะครับ เบาะคู่หน้า memory 3 ตำแหน่งปรับไฟฟ้านะฮะ กระจกออโต้ทั้ง 4 บานมุมเปิดฝาท้ายนะครับ ถัดมาก็จะเป็นปุ่มปรับไฟสไตล์ยุโรปนะครับ เป็นบิดๆอยู่ทางขวามือช่องเสียบกุญแจ ครับปรับกระจกไฟฟ้า ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ปลดเบรกมือนะ โดยที่ว่า เบรกมือเขาใช้เท้าซ้ายตรงนี้นะฮะ พวงมาลัยปรับไฟฟ้าเป็น multifunction ที่ลูกชอบมากๆเลยก็คือเจ้าพวงมาลัยเนี่ยพอเวลาเราดับเครื่องเนาะ เขาก็จะยกขึ้นให้อัตโนมัติอ่ะมันก็เข้าออกง่ายนะครับ เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่เบนซ์ใส่ใจนะฮะ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องกัน ว่าฟังเสียงแล้วเป็นยังไงนะฮะเจ้านี่กุญแจเป็นรุ่นเก่าอยู่นะครับไม่ได้เป็นน้ำเต้าแบบรุ่นใหม่แต่ช่างกุญแจไทยเก่งครับเปลี่ยนได้ ดูสตาร์ทเครื่องก่อนนี่เห็นไหมฮะพวงมาลัยปรับ ไฟถุงลม SI ก็จะขึ้นนะครับรถคันนี้ 96,158 กิโลนะครับ นะ เสียงเครื่อง ก็มีเข้ามาในห้องโดยสารบ้างนะ คันนี้แอร์ยังเย็นนะครับวิทยุต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์ก็เป็น2โซนแล้วนะเป็นดิจิตอลแล้วด้วยถัดมาก็เป็นหัวเกียร์มากับ ตรา Elegance นะครับนะเป็นเกียร์5 speed ช่องเก็บของต่างๆก็สมบูรณ์ดีนะครับ ดูเกตหน้า นี่นะครับที่ใส่ซีดีของเบนซ์ก็ยังอยู่ มันมีริ้วรอยบ้างตามอายุของมันเพราะรถมันก็15ปีแล้วนะครับแต่ก็ยังถือว่าสมบูรณ์มากๆยังสวยแล้วก็ยังหรูอยู่ ตรงนี้กระจกมองหลังของเขาเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติก็หมดปัญหากับไฟ Fortuner ที่ส่องหลังได้พอสมควรนะครับเดี๋ยวให้ดู สภาพเบาะ สวยๆนะฮะ ช่องเก็บของ นะครับ ก็ยังใช้ได้ดีสลักยังแน่นนะครับเดี๋ยวไปดูเบาะหลังกันนะฮะ ครับผมมานั่งเบาะหลังกันแล้วนะครับ ก็ ให้ดูด้านบนก่อน ก็จะมีมือจับให้ทั้ง4ด้านนะครับปกติรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ตรงที่นั่งคนขับก็จะไม่มีละนะฮะ มีช่องแอร์ด้านหลังให้แล้วก็ปึ๊บนี่ ที่ใส่เศษตังที่ทิ้งขยะและอื่นๆนะครับ ยางยืดยังโอเค เนี่ยสภาพดีมากๆเลยต้องใส่เอกสาร มาดูในส่วนของที่วางแขน ฮึบ นะฮะ สปริงยังแน่นรถคันนี้เหมือนไม่ค่อยมีใครนั่งหลังเลยทีเดียวเชียว นะครับ สภาพสวยๆนะฮะ สวยมากๆนะครับสำหรับคันนี้ ราคาใช้คำว่าสมราคานะครับ เหมาะสำหรับคนที่หารุ่นนี้จริงๆ เดี๋ยว เราไปสรุปราคากันครับ
ครับเรียบร้อยกันไปแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดต่างๆ ภายนอกภายในมีรอยตรงไหนบ้างนะครับบอกหมดบอกหมดนะครับ คราวนี้ รถคันนี้เหมาะสำหรับ ลูกค้าหรือสมาชิก No Name ที่อยากได้เบนซ์นะครับ ในราคาที่สมเหตุสมผลพอๆกับสภาพนะ เพราะสภาพนี้หายากมาก นะครับ แต่ถ้าเทียบกันราคาแล้วยังไงมันก็ถูกกว่ารถแจ๊สนะ W203 ปี 05 C220 CDI คันนี้นะครับ ราคา 520,000 บาท นะครับ ไมล์ 96,000 แท้ๆ สนใจยังไง add ไลน์นะครับ ผ่านลิงก์ที่ให้ไว้หรือ QR code นะครับ หรือไม่ก็คอมเมนต์ใต้คลิป รวมไปถึงโทรหาน้องแอดมินได้เลยนะครับ น้องแอดมินพร้อมตอบนะครับผมเป็นวิธีที่เร่งด่วนที่สุดนะฮะคาดว่าคันนี้ก็ไม่น่าอยู่นานครับ ขนาดคันที่แล้วไมล์240,000เนี่ยยังแป๊บเดียวเลย เพราะคนหาเครื่องดีเซลกันเยอะ รถมันประหยัดอะเนาะแล้วมันทนด้วย เพราะความเป็นเบนซ์ของมันนี่เองนะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากช่อง No Name แล้วก็คาบานาน่าไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ